คำกล่าวถึงความสำเร็จของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ข้อ 1 ผู้ชายที่มีความสามารถในการขับรถได้ด้วยความระมัดระวัง ในขณะที่จูบผู้หญิงไปพร้อมๆกันนั้น เขาไม่ได้ให้ความสำคัญในการจูบผู้หญิงเท่าที่ควร เราควรให้ความสำคัญกับปัจจุบันมากที่สุด เราควรมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันเพื่อรับมืออนาคต และไม่ควรคำนึงถึงอดีตในสิ่งที่ผ่านมา ผู้ชายที่ขับรถได้ด้วยความปลอดภัย เขาไม่สามารถจูบผู้หญิงได้ด้วยความดืดดื่มอย่างที่ทุกคนเข้าใจกัน ข้อที่ 2 อย่าตั้งเป้าหมายเพียงเพื่อความสำเร็จ แต่จงทำเพื่อที่จะให้เกิดคุณค่า และไม่ควรไล่ล่าความสำเร็จ ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนั้นไม่ใช่ที่จะไล่ล่ามา แต่ควรทำให้เกิดคุณค่า และส่งมอบต่อคุณค่านี้ให้กับผู้อื่น แล้วความสำเร็จจะวิ่งเข้ามาหาตัวของเราเอง ข้อที่ 3 การจินตนาการนั้นทรงพลัง เหมือนกับการมองเห็นชีวิตในวันข้างหน้า การจินตนาการนั้นสำคัญกว่าความรู้ทำให้เรามองเห็นถึงปัญญาที่อยู่ภายในตัวของเรานั่นเอง ข้อที่ 4 ข้อมูลไม่ใช่ความรู้ ที่มาของความรู้คือประสบการณ์ ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆ ได้เสมอเมื่อพบเจอกัน และสามารถที่จะต่อยอดนำไปสู่ความรู้ใหม่ๆ ได้ตลอดเวลา ข้อที่ 5 ฉันไม่ได้ฉลาด เพียงแต่ว่าฉันขบคิดเรื่องราวต่างๆ นานกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง การที่ไม่ยอมแพ้มันสำคัญมากทำให้เรากลายเป็นคนที่มีความสามารถในการคิดค้นทฤษฎีที่สำคัญเกิดขึ้นมาใหม่ๆ อย่างมากมาย เช่น นักวิทยาศาสตร์ที่ดีๆ นั่นเอง ข้อที่ 6 ฉันไม่ได้เป็นคนที่มีพรสวรรค์ เพียงแต่ว่าเป็นผู้ที่มีความสงสัยใคร่รู้อย่างแรงกล้าเท่านั้นเอง สิ่งใดเราใคร่รู้อย่างชื่นชอบและความจริงใจ เราจะบรรลุวัตถุประสงค์นั้นๆ เราไม่ควรที่จะทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำแต่เราควรต้องทำในสิ่งที่เราสงสัยใคร่รู้ และนั่นจะทำให้เราเองเป็นผู้มีความรู้เยอะขึ้นนั่นเอง และเนี่ยครับ เป็นข้อคิดและบทความของผู้ที่ประสบความสำเร็จจากอัลเบิร์ตไอน์สไตน์โดยธีระภัทร์ได้นำมาแบ่งปัน สวัสดี